รวมไปถึงสัญญาณต่างๆที่กำลังส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่าโควิดกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น
มาจ้ากินข้าวผัดกะปินะคะไม่มีผักค่ะ มาค่ะมากินข้าวนำกันจ้าผัดกะปิบีบบักนาวฮอ
เรื่องนี้ทางรัฐบาลต้องเอาไปชั่งน้ำหนักเอาไปวัดใจกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถผ่อนคลายมาตรการเพิ่มเติมหรือไม่
อย่าลืมซื้ออินซูลิน
ค่ะเพราะว่าครบสองสัปดาห์วันที่สิบสี่
มาจ้ามากิน
พร้อมจะเปิดประเทศครับ
จ้าสวัสดีค่ะมาค่ะมากินข้าวผัดกะปิด้วยกันนะคะมาค่ะแซ่บๆจ้า
มาดูความคืบหน้าเรื่องของวัคซีนกันบ้างนะครับตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังจะเพาะวัคซีนสูตรใหม่เป็นสูตรไขว้ครับเป็นสูตรผสมระหว่างวัคซีนแอสตราเซเนกาเอาไปรวมกับวัคซีนที่เป็นเทคโนโลยี
จะสิกินหยังกินข้าวผัดกะปินี่ค่ะ ยั่วๆจ้า อืม อืมจ้า
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ครับ การประชุมศูนย์ปฏิบัติการทางการแพทย์และสาธารณสุขฉุกเฉินกรณีโรคโควิด สิบเก้า หรือว่า อี โอ ซี ของกระทรวงสาธารณสุข วันพรุ่งนี้ทางนายแพทย์เกียรติภูมิวรกิจปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะไปเป็นประธานการประชุมนะครับแล้วก็จะมีการประชุมร่วมกับอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน
ครับ กินข้าวฟังข้าว
ว่าด้วยวัคซีนซึ่งจะมีการนำเสนอแผนการฉีดวัคซีนสูตรไขว้เพิ่มเติมนั่นก็คือแอสตราเซเนกาตามด้วยไฟเซอร์ครับ
มื้ออื่นสู่งานต่อจ้าพี่น้องจ้า อืมครับ
ด้านนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าแม้ว่าขณะนี้ปริมาณวัคซีนที่นำเข้ามาจะเพียงพอแต่ก็ยังพิจารณาให้มีวัคซีนสูตรไขว้
บักทั่วจากสวนจ้ะ เก็บมา
เพราะต้องการให้เกิดภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นโดยเร็ว
บ่ได้ถ่ายเบิ่งเดี๋ยวมื้อหน้าถ่ายเบิ่งนะจ้ะ
เพราะว่าระยะห่างเข็มหนึ่งเข็มสองถ้าเป็นแอสตราเซเนกากับไฟเซอร์จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เท่านั้นครับซึ่งการฉีดวัคซีนสูตรไขว้ในต่างประเทศก็จะทำในลักษณะนี้ส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาครบสองเข็ม
ไปเฮ็ดข้าวคลุกกะปิบ่คลุกค่ะ ผัดเอาเลย
ขณะนี้ยังไม่มีแนวทางว่าจะต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะครับเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นมีภูมิสูงและมีจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านโดสจะมีซิโนแวค หก ล้านโดสแอสตราเซเนกา สิบ ล้านโดสและไฟเซอร์ แปด ล้านโดสครับในสัปดาห์นี้คาดว่าจะได้เข้าแถว